ล่าสุดนะครับเงินบาทเนี่ยเกือบจะขึ้นไปที่ 38 บาทต่อดอลลาร์แล้วนะใกล้ๆแล้วนะมีหลายกระแสมากเลยนะครับบอกว่าให้ fix อัตราแลกเปลี่ยนไปเลยนะ fix ไปที่ 35 บาทต่อดอลลาร์เลยก็ได้นะในทางทฤษฎีเนี่ยทำได้หรือไม่เพราะอะไรถ้าอยากรู้ไปดูกัน สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เทรดเดอร์ตะโกนะครับเจอกันอีกแล้วในรายการ 5 Minute for Investing เรื่องง่ายๆที่นักลงทุนควรรู้นะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาในกระแสที่ว่ามีหลายคนเนี่ยบอกว่าเราน่าจะ fix อัตราแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่านะหรือเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมในการ fix ค่าเงินบาทนะเพราะตอนนี้มันอ่อนค่ามากเลยนะฮะโอเควันนี้ผมจะไม่บอกว่าเราจะไม่พูดถึงว่าเอ้ยมัน fix แล้วมันเราควรจะทำยังไงนะแต่เราจะมาพูดในแง่ว่าทางทฤษฎีเนี่ยการ fix อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ยอมแลกมาหรือว่ามันทำได้มันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคผมขอยกทฤษฎีที่เขาใช้กันเลยนะครับเป็นสากลผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะมันชื่อว่า impossible trinity นะครับก็คือสามเหลี่ยมที่ต้องการอย่างหนึ่งนะครับก็ง่ายๆคือระบบการเงินเนี่ยที่เป็นแบบเสรีปัจจุบันนี้นะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างที่ว่าตามรูปนี้เลยนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ capital flow ใช่ไหม free capital flow เนี่ยก็คือประมาณว่า กระแสเงินเนี่ยอิสระนะครับกระแสเงินสามารถไหลเข้าออกประเทศได้อย่างอิสระนะครับนี่คือข้อแรกข้อที่2นะครับก็คือ fixed exchange rate นะครับหรือว่า fix อัตราแลกเปลี่ยนนั่นแหละนะครับคือสิ่งที่เราต้องการทำใช่ไหมส่วนอย่างที่3เนี่ยก็คือ เรื่องของนโยบายการเงินที่อิสระนะครับเราสามารถขึ้นดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเราได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อ3ทีเนี้ยเขาบอกว่าไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่สัมพันธ์กันนะครับตามรูปคือในความชีวิตจริงนะครับเราไม่สามารถเลือก3อย่างนี้พร้อมกันได้นี่คือทฤษฎีนะครับเราจะเลือกได้แค่2อย่างเท่านั้นจาก3อย่างนี้นะครับเหมือนกับว่าเราเลือก2อย่างต้องยอมทิ้ง1อย่างแน่นอนนะครับมันไม่สามารถทำพร้อมกัน3อย่างได้โอเค คราวนี้เนี่ยผมจะอธิบายขยายความเพิ่มเติมนะว่า เรามาดูกันเลยว่าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะ fix อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ โอเคเราเลือกแล้ว1เพราะน่ะเราจะต้องเลือกอีก1อย่างนะครับคือเลือกได้แค่2นะครับแล้วก็ยอมทิ้ง1อย่างคราวนี้เราลองมาดูว่ากรณีที่เราเลือก fix อัตราแลกเปลี่ยนแล้วเราก็เลือก กระแสเงินที่อิสระด้วยก็คือ free capital flow เนี่ยเราเลือก2อย่างนี้แสดงว่าเรายอมทิ้งเรื่องของนโยบายการเงินที่อิสระนะครับ โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเรายอมทิ้งนโยบายการเงินที่อิสระเนี่ยหมายความว่า เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยได้ตามใจของเราอะนึกออกไหมอย่างเช่นถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเราต้องขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับเราจะไม่สามารถที่จะขึ้นช้ากว่าเขาได้นะครับเพราะถ้าเราขึ้นช้ากว่าเขาอะสิ่งเกิดขึ้นก็คือ arbitrage ครับ <laughs> ผมจะอธิบายให้ฟังมันคือเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในเมื่อเรา fix อัตราแลกเปลี่ยนแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เลือกให้กระแสเงินเนี่ย อิสระด้วยคือสามารถเข้าออกอิสระได้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คืออย่างเช่นถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยแล้วเราไม่ขึ้นใช่ไหม เราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าจะมีคนหัวใสกู้เงินประเทศเราที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยไปฝากเงินที่อเมริกาแค่นั้นเนี่ยตรงๆก็จะได้กำไรทันทีแล้วไม่มีความเสี่ยงด้วยเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันคงที่ไงเราไม่ได้เรากู้เงินประเทศไทยแลกดอลลาร์แล้วก็คือกู้เงินประเทศไทยแล้วไปฝากที่อเมริกาเนี่ยได้กำไรดอกเบี้ยมาโอนกลับประเทศไทยกำไรชัวร์100%เรียกว่า arbitrage นะครับเพราะว่าเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามอเมริกานะครับหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยตามกระแสค่าเฉลี่ยโลกนะขึ้นไปค่าหนึ่งจนไม่เหลือ arbitrage หรือคนไม่อยากทำ arbitrage และอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องรับในถ้าเราเลือกกลยุทธ์นี้นะสิ่งที่เราต้องรับเผชิญก็คือเราพร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามกระแสโลกจริงหรือเปล่าถ้าเราพร้อมที่จะไหลตามเขาเลยเนี่ยต้องดูว่าคนไทยรับได้ไหมเหมือนอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยมาเยอะขนาดนี้ถ้าเราขึ้นตามเขาตอนนี้คือ 3% กว่าเนี่ยรับไหวไหมนะครับอันนี้ก็คือคำถามนะครับโอเคมาในกรณีที่2นะครับถ้าเราเลือก fix อัตราแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมแต่เราเลือกคู่กับนโยบายการเงินที่อิสระก็คือเราอยากจะขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยตามใจเราอะตามที่ประเทศเรารับไหวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องละทิ้งไปก็คือ กระแสเงินที่จะต้องไม่อิสระนะครับหรือว่าเราแบบ นึกตัวอย่างง่ายกระแสเงินไม่อิสระคืออะไรก็คืออย่างเช่นเหมือนรัสเซียนะครับห้ามโอนเงินหรือจำกัดการโอนเงินเข้าออกมีกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับหรือว่าจีนเนี่ยใช้แบบนี้เหมือนกันก็คือเขาเนี่ยใช้นโยบายการเงินที่อิสระขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยได้ตามใจแล้วก็ fix อัตราแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยกระแสเงินในการเข้าออกคือควบคุมชัดเจนอะสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรถ้าเราทำนะถ้าเราใช้วิธีนี้นะ เราต้องแลกมาด้วยต่างชาติจะตกใจมากหรือรวมถึงธุรกิจในประเทศเนี่ยตั้งตัวยากเหมือนกันอยู่ดีๆมาปุ๊บเป็นการเหมือนการค้าไม่เสรีขึ้นมาคุณจะโอนเงินไปเพื่อทำธุรกรรมซื้อขายอะไรเนี่ยลำบากแล้วนะครับวันดีคืนดีวันนี้แบงก์ชาติบอกไม่ได้ต้องกำหนดเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย คุณทำไม่ได้แล้วธุรกิจจะเริ่มทำงานยากนั่นคือหนึ่งแล้วข้อ2คือเงินลงทุนในต่างประเทศนะครับคนจะมาลงทุนในประเทศเราเนี่ยเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าเราไม่เสรีประเทศเราคุ้มค่าพอไหมที่เขาจะกล้ามาลงทุนนะครับในเมื่อมันไม่เสรีแล้วเนี่ยวันนี้เขามาลงทุนปุ๊บวันข้างหน้าอาจจะแบบจำกัดการดึงเงินออกเลยอย่างเงี้ยนะครับมีความเสี่ยงหมดเลยเพราะฉะนั้นการลงทุนต่างประเทศเนี่ยจะหายไปเยอะมากหรือว่าอาจจะไม่น่าดึงดูดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับเรารับได้หรือเปล่าถ้าเรารับได้เราก็ทำได้นะครับโอเคแต่ถามว่าประเทศที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็เห็นไหมก็เราก็เห็นชัดๆนะคือจีนใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยยอมรับได้อยู่แล้วคือเขาไม่แคร์ต่างประเทศจะไม่มาลงทุนเขาไม่แคร์เพราะว่าคนในประเทศบริโภคกันเองโอเคแล้วนะครับคือเขาประเทศเขาใหญ่พอที่จะ ทำธุรกิจภายในประเทศอย่างเดียวคือเขาไม่แคร์ต่างชาติแต่อย่างของเราเนี่ย ค่อนข้างต้องแคร์เลยนะคือมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของการ fix capital flow เนี่ยมันคือการ fix การค้าให้มันไม่เสรีง่ายๆนะครับเหมือนรัสเซียหรือว่าจีนอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกนะก็ มันก็จะทำให้ มันก็จะไม่เหมาะกับประเทศเรานะครับ มันน่าจะเหมาะกับประเทศที่ใหญ่ที่บริโภคภายในได้อันนี้สำหรับข้อนี้ในความเห็นของผมนะโอเค ประมาณนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้กันไปนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย